MID Speech
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวธันยมัย สารินจา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่หนึ่งค่ะ ทุกคนคะ เวลาแต่งหน้าเนี่ยทุกคนเคยสงสัยไหมคะ ว่าเราควรจะปัดแก้มยังไงดี วันนี้หนูก็จะมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการปัดแก้มให้เข้ากับรูปหน้านะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ก่อนจะไปรู้ทริคสำหรับการปัดแก้มให้เข้ากับรูปหน้านะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนค่ะว่ารูปหน้าของเราเนี่ยเป็นแบบไหน ก่อนอื่นเตรียมเครื่องมือก่อนเลย นี่ สายวัดค่ะ ก็ถ้าใครไม่มีสายวัดก็สามารถใช้ไม้บรรทัดได้นะคะ ส่วนแรกที่เราจะวัดนะคะก็คือความยาวของใบหน้าค่ะ โดยเราจะวัดตั้งแต่จากโคนผมจนถึงปลายคางนั่นเอง ความกว้างของใบหน้านะคะ ก็จะมีสองส่วนที่ต้องวัดก็คือขมับข้างซ้ายจนถึงขมับข้างขวา และก็ส่วนที่สองจะวัดตั้งแต่โหนกแก้มข้างซ้ายถึงโหนกแก้มข้างขวาค่ะ ส่วนสุดท้ายที่เราต้องวัดนะคะก็คือความยาวของสันกราม โดยจะวัดตั้งแต่ขากรรไกรจนถึงปลายคาง ทำทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เอามารวมกัน เราก็จะได้ความยาวของสันกรามแล้วค่ะ พอวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะ ว่ารูปหน้าของเราเนี่ยเป็นแบบไหน และควรจะปัดแก้มยังไงให้หน้าดูสมดุลที่สุด ไปกันเลย รูปแบบที่หนึ่งคือหน้าทรงกลมค่ะ ก็ตามชื่อเลยนะคะ หน้าเราก็จะคล้ายกับวงกลม ความยาวกับความกว้างจะเท่าๆกันเลยนะคะ หน้าผากจะโค้งมน คางจะป้าน หน้าเราจะไม่ค่อยมีเหลี่ยมนะคะ ส่วนการปัดแก้มนะคะ ก็จะแนะนำให้ปัดตามโหนกแก้ม แล้วก็เฉียงไปทางขมับค่ะ ไม่แนะนำให้ปัดเป็นวงกลมนะคะ เพราะจะทำให้หน้าเนี่ยดูกลมไปกว่าเดิมค่ะ รูปแบบที่สอง หน้ารูปไข่ หน้ารูปไข่นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับวงรีเล็กน้อย หรือว่าจะคล้ายกับไข่ไก่ที่เอาด้านแหลมเนี่ยคว่ำลง หน้ารูปไข่นะคะ จะมีความยาวของใบหน้ามากกว่าความกว้างของใบหน้าค่ะ แล้วก็จะมีความกว้างของหน้าผากเนี่ยนะคะ มากกว่าคางเล็กน้อย การปัดแฟลชออนนะคะ ควรปัดบริเวณโหนกแก้มเฉียงไปทางใบหูของเราค่ะ รูปแบบที่สาม รูปหน้าเพชรนะคะ รูปหน้าทรงนี้นะคะ ก็จะคล้ายกับสามเหลี่ยมคว่ำค่ะ จะมีโหนกแก้มกว้างมากที่สุดนะคะ ความกว้างของหน้าผากกับคางเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะคะ การปัดแฟลชออนนะคะ ควรจะปัดเป็นรูปตัว C หรือพาราโบลาค่ะ โดยจะปัดตั้งแต่บริเวณขมับจนถึงบริเวณใต้หางตานะคะ ซึ่งการปัดแบบนี้นะคะก็จะช่วยให้ความแหลมของโหนกแก้มเราเนี่ยค่ะลดลงนะคะ รูปแบบที่สี่หน้ารูปหัวใจค่ะ จะมีหน้าผากกว้างนะคะ แล้วก็มีหยักผมตรงกลาง ใบหน้าส่วนล่างและปลายคางก็จะมีความแหลมเล็กนะคะ รูปหัวใจนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายกับ หน้ารูปเพชรแต่ว่ามีหน้าผากกว้างกว่านะคะ การปัดแก้มนะคะควรปัดเป็นวงกลมแล้วก็ปัดเฉียงไปทางขมับ แต่ไม่ควรปัดยาวไปจนถึงขมับนะคะ แล้วก็ไม่ควรปัดเป็นเส้นตรงแนวนอนด้วยค่ะ รูปแบบที่ห้าแล้วก็เป็นรูปแบบสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นหน้าทรงสี่เหลี่ยมค่ะ โดยหน้าลักษณะนี้นะคะจะมีความกว้างของหน้าผาก โหนกแก้มและก็ขากรรไกรใกล้เคียงกันค่ะ บริเวณกระดูกกรามนะคะจะเห็นชัดมาก เลยแนะนำให้ปัดบลัชออนเป็นวงกลมแล้วค่อยๆเกลี่ยให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่แนะนำให้ปัดเฉียงไปตามโหนกแก้มนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแชร์ทริควิธีการปัดแก้มให้เข้ากับรูปหน้า ที่จะทำให้รูปหน้าของเราดูเรียวสวยขึ้นค่ะ ไม่ว่าแต่ละรูปหน้าเนี่ยมีวิธีมีทริคการปัดแก้มเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ ก็สำหรับทริคที่แชร์ไปเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวิธีการปัดแก้มนะคะ ก็ยังมีอีกหลายสไตล์ให้เราไปทดลองทำกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แบบสาวเกาหลี สาวญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นสาวยุโรปนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็นำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย